สี่เจ็ด
หางไหวบ่หาง นิ่ม เต่าเอ้ยหางออกได้แล้วลูกเอ้ย
หาง หางออกมาแกงวืดบาดอีกนะครับ
นิ่มนะครับนิ่มมากๆเลยนะครับ ครับผม
นิ่มๆด้วยนะครับ
ครับผมไม่รูปลักษณ์แบบนี้นะครับผมวิเคราะห์แล้วว่าจะต้องเป็นบั้งไฟที่ไหล
เป็นไฟที่ไหลครับ
ให้เบิ้งนะครับ เสียงนิ่ม
ไหล ไหล
เบิ้งนะครับ อ้าวเบิ่งกันจับองศาตามที่พี่น้องเห็นตัวเลขที่พี่น้องกำกับกันไว้ตามที่หัวแดงประชาสัมพันธ์เบิ่งกันไป
อ่ะ เบิ่งกันไปครับ
สิบหกสิบแล้วกันเนาะ
สามสิบหกสิบครับอ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผมสำหรับบั้งไฟบังนี้นะครับ พญายอครับ ร้อยหาสีผ่านไปครับจากสิรุ่นเกิบได้หรือไม่นะครับผม น่าจะบ่ได้นะครับวะรอลุ้นกันต่อไปครับ
สองร้อย
ร้อยแปดสิบผ่านไป
ร้อยนี่ที่ยากชัว เข้าไปยังมาฮอดคืออันนั้นแล้วแค่
โอ้ยนะครับบอนาตีผ่านนะครับ
กำลังหลุดจากผาขาวมาก กำลังได้โอ้เป็นบั้งไฟ ไฟเลขสามร้อย
เป็นไฟไตเลขสามร้อยนะครับผม
ก็สรุปแล้วเป็นสองร้อยนะครับ จากหันลงมานี่ประมาณนี่เจ็ดสิบนะครับไป ครับสรุปแล้วนะครับสรุปแล้วบอกไฟบางนี้ใส่เลขสามร้อยแม่นบ่บุญ ถูกต้องนะครับตรงนี้ครับนี่ใกล้ๆนี่เออ ครับ
ไต่เลขสามร้อยครับรอเวลาจริงครับมันจบแล้วแฟรงค์
ที่เสด็จ
สองร้อยเจ็ดสิบนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ